สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ชวนรถกับข้าวเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็บรรยากาศคล้ายๆเดิมแต่วันนี้จะมีแดดหน่อยวันนี้ออกสายหน่อยนะครับ อันนี้ก็ประมาณอ่าแปดโมงกว่าแล้วจะเก้าโมงแล้วนะครับ นะครับแป๊บนึงนะฮะเสียงรถ โอ้มาอย่างเร็วอย่างเร็ว อ่านะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงวันนี้ผมมีเมนูใหม่มานำเสนอนะ นี่นะครับ วันนี้มีมาสองตัวนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ หุงสุกเห็นไหมนะครับห่อนี้กำลังดีเลยครับ เห็นแบบเม็ดข้าวสวยดีน่าจะกินครับ จับคู่ด้วยนะครับ เป็นห่อหมกปลานะครับ ตัวนี้เพิ่งมานะครับ ผม ตัวนี้เขาเพิ่งมาในสาขาใกล้ผมนะครับ ผมอยากลองเลยหอมมากนะ ผมได้กลิ่นตอนเวฟนะครับหอมมาก เดี๋ยวเราจะไปใส่จานกินกันนะครับ ผม นี่นะครับ ผมมาแล้วใส่จานมาแล้วโอ้โหข้าวเม็ดสวยครับ จับคู่กับห่อหมกปลานะ ไม่รู้ปลาอะไรแต่ สีน่าจะเป็นปลานิลนะครับ ผมคือคือแบบดูดิดูดินะครับ ดูดูนะครับ ผม คือสีดีมากครับ เดี๋ยวขอลองเลยแล้วกันนะครับ นี่เนื้อปลาขาวๆนะครับ โอ้ยน่ากินว่ะห่อหมกปลามาครับ โอ้ยอร่อยมาก โหนี่อร่อยจริงครับ อร่อยจริง ๆ เลยวันนี้ สุดนะครับห่อหมกปลา อืม ดูเนื้อปลาครับดิขาวๆนี่ นี่ครับ เนื้อปลาลายๆมีใบยอด้วย นี่ก้อนเนื้อปลานะครับผม อ่ะ มีผักแซมมานะครับ อร่อยจริงๆว่ะ แบบ เข้มข้นนะครับห่อหมกเข้มข้นมากนะครับ มีรสมีชาตินะครับผมอ่ะอีกสักคำใหญ่ๆ เจอกันครับ